สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย นะ ในช่วง What the Toy อี พี ที่สอง แล้วนะครับ และครั้งนี้เรามาพร้อมประเด็นเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะฮะ กับแขกรับเชิญที่ใครๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยไปออกหลายช่องทางเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะ Ultra Soul ปลา Leader Studio ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Motion Toy แล้วนะครับ แล้วก็อ่าโอ้โหเยอะแยะเลย Hobby Lab ใช่ไหมนะ กับคุณคนนี้เลยครับ พี่กีหรือว่า PLAYKIE STUDIO นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เนี่ยเสียงหัวเราะนี้นะครับ มีคนเดียวนะ
ตื่นเต้นว่ะ
พี่กีมาออก channel ผมเนี่ยครั้งแรกไหมฮะ
เป็น ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรก โอ้โห เหมือนพี่โตมอนเลย
อ่า อ่าใช่แล้ว
ครับ
แต่เราเจอกันบ่อยนะเราเราเราเจอกันตามงานบ้างแล้วก็ข้างนอกบ้างอ่า
อ่า อันนี้ไม่พูดถึงดีกว่า
อืม
โอเค ข้างนอกเนี่ย อืม เอาไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
อืม
อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะ ว่ามันค่อนข้างจะเดือดนะครับ พี่กีเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วหรือยังฮะ
อ่า เตรียมตัวและเตรียมใจแบบเต็มที่
ถ้ามีอะไรไม่พอใจนะครับ เชิญได้เลย วีระกีนะฮะ
อ่า อย่างงี้
<laughs> topic ในวันนี้ครับ คือ งานโกดัง พังทุกวงการ
โอ้โห แค่ชื่อ topic ก็เดือดแล้วอะ
มันพัง
มันพังจริง
ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปถึงจุดที่ว่ามันพังยังไงเนี่ย เรามาอธิบายกันก่อนว่างานโกดังคืออะไรครับพี่กี
งานโกดังคืออะไรใช่ไหมครับมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่านายทุนน่ะเนาะไปซื้อเขาเรียกว่าโกดังญี่ปุ่นมาเป็นคอนเทนเนอร์
ครับ
จะพูดโกดังก็ไม่ได้ไปซื้อคอนเทนเนอร์มาอ่าแล้วก็คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ต้องมาไว้ที่โกดังเนาะเปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มารื้อของขายอะไรประมาณนี้ครับใน
อืม อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะของพวกโกดังสมัยนี้ที่เรียกว่าเอ่อโกดังญี่ปุ่นมือสองอะไรเงี้ย
อ่ะ น่าจะได้พบเห็นกันทั่วไปเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
อืม แล้วในคอนเทนเนอร์มันมีอะไรบ้างครับพี่
โอ้โห เอ่อยุคแรกๆเนี่ยเห็นที่แบบว่าพวกแบบ นักเขาเรียกว่านักวิ่งเนาะสายวิ่งหิ้วอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังประมาณว่า
อ่า
ยุคแรกๆเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นแบบว่าอ่ะตรงนี้จะเป็นเฉพาะของเล่น หรือตรงนี้จะเป็นเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ไม่มันจะรวมๆกันมาแล้วยัดกันเข้ามาในในตู้คอนเทนเนอร์นั้น
อืม
เหมือนกล่องสุ่มอ่ะ
โอเค
เหมือนเราซื้อกล่องกล่องสุ่มเบตเตอร์เลตอ่ะ
อ่าฮะ อันนี้ถ้าผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็เหมือนว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยโละของหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าเอาเอาขยะใส่คอนเทนเนอร์แล้วส่งมาบ้านเราแบบนี้เรียกเรียกได้ไหมพี่
ตาดีได้ตาร้ายเสียครับแต่ส่วนใหญ่จะขยะ
โอเค <laughs> ครับ
เห็นเขาว่าแบบเออไปเปิดไปเปิดคอนเทนเนอร์กันก็โอ้โหกลิ่นมันกลิ่นอับอะเนาะอย่างมีพวกตุ๊กตาเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อืม อือหือ มันก็ ครับ
โดนน้ำอะไรเงี้ยแล้วมันชื้นอะมันก็จะมีกลิ่นอับ
อ๋อ ครับ
อืม
อารมณ์แบบว่ารอยพ่อพันแม่อยู่ในตู้นั้นนะครับ <laughs> เออ นี่ก็เป็นแบบเพิ่งต้นคลิปเลยมันมันเดือดจังวะ อ่ะ
<chuckles>
อ่ะ โอเค เราพอจะนึกออกแล้วว่างานโกดังคืออะไรนะครับ คุณผู้ชมแยกกันออกแล้วเนาะ ต่อไปพี่
อ่า
อันนี้สำคัญ
ครับ ยังไงฮะ
ฟังดีๆนะพี่
อือฮึ
ถูกราคาสภาพดูไม่ได้ จริงไหมพี่
ต้องเป็นต้องเป็นอย่างๆไว้บางอันมันก็มาใช้ได้
ครับ
คือถ้าเรียงกันในกล่องมาอะไรเงี้ยหรือว่า
อืม
bubble มาด้วยเป็นแบบเป็นชิ้นๆเงี้ยมันก็มันก็ก็เนาะก็สภาพมันก็จะมาดีหน่อย
ครับ อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่จะมาแบบเละๆอะระเนระนาดอะ <chuckles> ระเนระนาดเออยัดกล่องมาแล้วก็แบบในลังเงี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวอะเนาะมันมีหลากหลายด้วยไม่ว่าเป็นนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ต้องมาคัดแยกกันอีกแต่ราคาถูกจริงๆเพราะว่าเขาเป็นถัวเฉลี่ยไง
อ๋อ ยัดกล่องมา ครับ
คือจำนวนชิ้นเนี่ยที่ได้มาเขาได้มาเยอะแต่เขาเสียเสียทีเดียวอย่างเช่นอ่ะเราไปซื้อกระดาษดับเบิลเอมา
อืม ครับ
แพ็คหนึ่งอ่ะมันมีสมมติแพ็คหนึ่งมีห้าร้อยแผ่นเราก็จ่ายแค่สองร้อยบาท
โอเค
อ่าแต่เอามาขายแยกมันก็ได้เยอะก็เนี่ยแหละมันมันมันเน้นจำนวนไง
อืม โอเค โอเค
มันก็เลยถูก
ให้คุณผู้ชมคิดง่ายๆ ทุนหลักสิบ กำไรหลักร้อย ก็น่าจะไม่เกินจริง
อ่าไม่เกินจริงไม่เกินจริงอันนี้ไม่เกินจริงเพราะสัมผัสมาแล้ว
ครับ เพราะผมเนี่ยเคยเห็นเหมือนกันเนาะ
เฮ้ย
แบบของเล่น อ่ะ อย่างเช่น ดี เอ็กซ์ บางชิ้นเนี่ย เราเคยซื้อเป็นพันน่ะ
อ่า
ทุกวันนี้ครับ
อ่าใช่ใช่
หลักสิบนะ
โอ้
ยี่สิบ อะไรเงี้ย ไลวอตอันละ สามสิบบาทอ่ะ พระเจ้าช่วย
ล่าสุดผมผมจะลาออกจากวงการ ดี เอ็กซ์ แล้วนะ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราเจอราคาถูกแล้วเราไอ้นี่ผมว่าราคาถูกอะโอเคแต่ผมรับไม่ได้ที่ว่าพอคุณเห็นราคาถูกคุณไปขายตามอะ
อ๋อ
และนั่นอันนั้นรับไม่ได้เลยแล้วแบบมันจริงๆราคาตลาดมันมีถ้าผมไปถามพ่อค้ามานะ
อืมๆครับ
ที่ขายมือหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่พูดเราเราเว้นมือสองไว้ก่อน
โอเค ๆ
พวกพ่อค้าขายมือหนึ่งอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่ามันมีราคากลาง
ครับ
ต่อให้แบบมือสองมีกล่องอ่ะอ่ะดีขึ้นมาหน่อยคือมือสองมีกล่องนะยังมีราคาของมันเลย
อืม อา
แต่แบบเราจะไปสู้กับราคาแบบทิ้งก็โอ้โหมันก็ไม่ไหวแล้วคนแม่งจำแต่ราคาทิ้งด้วย
โอเค ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นนิยามของคำว่า มาพังตลาดไม่พอ ยังถูกตีเป็นราคากลางอีก อันนี้ช้ำใจหนักเลย
อ่า โอ้โคตรช้ำใจอ่ะเลยแบบเราเราไปดีกว่า <laughs> เราไปดีกว่าใช่
อืม ครับ ได้ข่าวว่าทางฝั่งพี่ เอส เอฟ นี่ก็ไม่เหลือเหมือนกัน
เอ่อ เอส เอส เอฟ เนี่ยมันยังดีขึ้นมาหน่อยที่แบบว่าในไทยอ่ะมันยังตามๆกันอย่างเช่นคนมาขายทิ้งก็จริงแต่ยังอยู่ในเลนส์ที่รับได้
ครับ อา ครับ อือฮึ
อืมและพร้อมที่จะ คือคือมันมีพ่อค้าพ่อทุยมันมีพ่อค้ากวาดอยู่ มันก็เลยแบบราคาเนี้ยมันก็เลยไม่ได้หลุด
อ๋อ อ๋อ
ไปเยอะจนแบบว่าคนอื่นอะพอมาทำพังได้เออมันก็ก็ดีหน่อยแต่ ดี เอ็กซ์ อะถามหน่อยเนี่ยมันจะมีใครกล้ากวาดวะจำนวนอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยอะแล้วของอะมันทะลักเข้ามาตลอดโดยเฉพาะงานโกดังเข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้วกูเข้าเรื่องแล้ว
ใช่ งาน ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นนี้กันเลยพี่
อ่า
โกดังพังตลาด point หลักเลย พี่คิดยังไงกับกับ
อ่า
กับเรื่องนี้ที่ว่า อะ ของที่มันเคยมีคุณค่า มีราคา มี มีความตื่นเต้น ความเร้าใจ กลายเป็นว่า เฮ้ย เดี๋ยวรอช้อนของถูกเอา ที่มันมาเป็นลังๆนี่แหละ มันต้องมีของดีสักชิ้นแล้ววะ เปิดเสนอราคาอะไรเงี้ย เออ
อือฮึอือฮึ
ไม่พอใจก็เก็บกลับบ้าน อ่า ประมาณเนี้ย อ่าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปช้อนตามโกดังกันใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาขาย
อือฮึ
ทีนี้
อือฮึ
ขายก็รู้ราคากันอยู่แล้วว่าไอ้ชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่ เอาจริงๆในโกดังเขาไม่ค่อยรู้กันหรอก เขาก็ตั้งตาม ตามน้ำหนักมันอะ
เอาจริงโกดังเนี่ยคือผมผมผมชอบมากเลยนะเนื่องด้วยแบบว่าเราเป็นพ่อค้าด้วยไง
อืม
คือเราไปซื้อของถูกเพื่อที่จะมาขายราคาตลาด
อือฮึ
อืมมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มอ่ะคุ้มคุ้มคุ้มแลกอยู่ช่วงหนึ่งก็ถึงขั้นที่แบบว่าอันนี้ไม่ได้แบบอวดตัวเองนะอันนี้บอกก่อนบอกทุกคนก่อนบอกน้องๆก่อนหรือบอกคนดูก่อนว่าไม่ได้พูดว่าอวดตัวเองแต่มันทำให้ผมอะสร้างฝันได้เลย
อือฮึ
เอออยากไปญี่ปุ่นอ่าเราก็สร้างด้วยตัวเองเลยจากเงินห้าพันบาท
อืม
มีห้าพันบาทพาตัวเองไปญี่ปุ่นได้อะ
จากงานโกดัง
จากงานโกดังอันนี้พูดกล้าพูดเลยว่าเออมันมันมาจากงานโกดังผมไม่มีความลับอยู่แล้วใครถามผมผมก็พูดว่าเออมันนี้แต่ว่าแต่นะแต่มันไม่ใช่เหมือนกันในยุคนี้
ครับ
<laughs> เออมันไม่เหมือนกันในยุคนี้ซึ่งยุคก่อนหน้าเนี่ยมันคือเป็นยุคที่พ่อค้าโกดังเขาก็ไม่รู้จักราคาเนาะคือพอเขาทำไปสักระยะหนึ่งเขาเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อแบบนี้เนี่ยของต้องการ
อืม
แบบนี้เนี่ยลูกค้าต้องการและมันขายได้ราคาสมัยนี้มันเลยเป็นส่วนใหญ่โกดังจะมาทำเป็นร้านเป็นร้านเหมือนแบบเนี่ยเหมือนเหมือนที่แปะไว้ว่าโกดังญี่ปุ่นมือสองโอ้แต่มันไม่ไปดูทรงไม่ได้เป็นโกดังเลย
อ่า
ทรง ทรงเป็นร้านอ่ะ
เออ เหมือนร้านแล้วมีสต็อกของเยอะอะ
เออ โอ้แต่สมัยก่อนนี่มันมากเลยนะช่างกิโลขายบ้างเนี่ย
ครับ
โอ้โหกิโลละเท่าไหร่สามร้อยก็มาสิ
ของหายากของแรก็แบบนะ ราคาไม่
โอ้
ไม่เท่าไหร่เอง เป็นไปได้ยังไง
เคยตอนนั้นเคยเจออยู่แบบลังเลยเป็น ดี เอ็กซ์ ไดจูจินเนี่ย ดีเอ็กซ์ในนั้นนะในนั้นจะมีไดจูจินไดเรนโอมีเจ็ต
อื้อหือ โอ้โห
เจ็ตโลโบเจ็ตการูด้าเงี้ย
โอ้โห หนักๆทั้งนั้นเลย
มี
<chuckles>
เออแล้วเขาขายลังนั้นเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ่า เดี๋ยวผมประมูลคนแรกเลยแล้วกัน อ่ะ หลังนี้ สองพัน
อันนี้สองพันใช่ไหม
อ่า
สองพันถูกไปหน่อยดังนั้นมันหนักหน่อยมันโอ้โหมันมีเยอะมาก
อ๋อหนักงั้นนะห้าพันไปพี่ไปห้าพัน
อ่า เกือบละเกือบละมันราคาสามพันห้าร้อยบาท
โอ้โหเกือบตรงไหนพี่ผมเลยไปตั้งพันห้า
<laughs> เฮ้ยแล้วแบบโอ้โหเอาจริงนะลังนั้นอ่ะได้ไปนี่คือแม่งรวยนะ
เฮ้ย นั่นเนี่ยเอาแค่สามตัวนี่ก็หมื่นหนึ่งแล้วนะเกินแล้ว
เออใช่ นี่บอกแบบแค่ <chuckles>
อะไร
แต่เสียดายผมไม่ผมไม่ใช่คนที่ได้ไปเฮ้ยแต่ข้อดีงานโกดังก็เยอะข้อดีงานโกดังก็เยอะ
เนี่ย อ๋อ อืม อ๋อผมลืมบอกไปว่าอันเนี้ยเราไม่ได้มา
อืม
discredit อ่าร้านขายของโกดังนะครับแต่แค่มาพูดถึง
เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
เออเล่าสู่กันฟังแล้วกันเพราะว่าจากที่พวกเราก็เป็นนักสะสมที่ยังไม่มีคำว่าโกดังมาตอนนั้นน่ะเออ
อืม อืม อืมอืมใช่
ยังเป็นแค่แบบ ร้านของเล่นที่นำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นใช้คำว่านำเข้านะครับไม่ใช่ ไม่ไม่โกดังไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า คาบเกี่ยวกันเนาะ
อ่า
โกดังกับบิด
คาบเกี่ยวไหมก็ถ้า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 บิดมันก็มาแบบชิปปิ้งไงพี่ชิปปิ้งจากหลายๆเจ้าใช่ไหมอยู่ในอยู่ในคอนเทนเนอร์เดียวกันแต่โกดังเนี่ยมันมาทั้งตู้เลยร้านเดียวทั้งตู้เลย
อ่าใช่ อือฮึ อืม อ่า
<laughs> เออ
ทั้งตู้อ่าใช่ใช่
ใช่แล้วก็มาจัดแจงของให้ท่านอ่าหลายๆเข้าไปจับจองกัน โอเคทีนี้เนี่ยผมจะมาหัวข้อย่อยนิดนึง
อืม ครับ
มันเป็นประเด็นที่ว่า ขาประจำเจ๊งขาจรรุ่งพี่คิดว่าไงอันนี้อย่างยกตัวอย่างนะครับร้านขายของเล่นทั่วไปเนี่ยก็ต้องดีลกับเจ้าของตัวแทนบ้านเราถูกไหมอ่ะเป็นใครผมไม่พูดแล้วกันนะครับเขาก็จะมีเปิดบิลแล้วก็สั่งของมาขายกันให้หมดภายในเดือนแล้วก็สั่งใหม่ถูกไหมพี่แต่
อือฮึ อ่า
งานโกดังเนี่ยไม่คุณไปปุ๊บเจออันไหนหยิบหยิบหยิบมาแล้วก็เอามาขายแล้วมันทำให้ย้อนกลับไปประเด็นที่เราคุยกันเรื่องราคาโกดังมันกลายเป็นราคากลางทำให้ของราคากลางจริงๆมันเสียไปอ่า
อืม อืม
ขาประจำก็เลยรู้สึกว่าเอ้าแบบนี้ฉันก็ขาดทุนฟรีๆโดยที่ขาจรมาจากไหนไม่รู้โป้งราคามาเจ๊งกันหมดเลยทีนี้
ระเนระนาดล้มเป็นโดมิโน
ใช่แล้วมันมันมันเสียหายเยอะกับคนที่เขาลงทุนถ้าถ้าตามบทผมจะเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับว่าอีกคนนึงลงทุนถูกต้องตามลิขสิทธิ์
อ่าใช่ใช่
อ่ะ กับอีกฝ่ายนึง เฮ้ยฉันก็เป็นนักสะสมนี่แหละแต่ฉันก็ไปซื้อของถูกมาขายฉันก็ไม่ผิดนี่
อืม อืมฮึ
ซึ่งก็ใช่
อืมฮึใช่
อืมมันไม่มีใครผิดอะเพียงแต่ว่ามันทำให้
มันคุมไม่ได้ <chuckles> คุมไม่ได้
เออมันคุมไม่ได้อะเออพูดยากยากมากเลย
มันเหมือนกับเราขายของในตลาดนัดอะเจ็ดอ่าฝั่งซ้ายขายหมูโลละสองร้อย
อืม
ฝั่งขวาขายหมูโลละร้อยแปดสิบฝั่งซ้ายเนี่ยที่ขายสองร้อยเนี่ยหมูคุณภาพนะอืมแต่อีกฝั่งหนึ่งคือแบบ
โอเค
หมูแบบโลละร้อยแปดสิบที่เริ่ม เริ่มเขียวอ่า
โอเค
อันนี้ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแบบ
ครับครับ
ว่าร้านไอ้ขายหมูสองร้านนี้จริงๆนะอันนี้ยกตัวอย่าง
โอเคโอเค
แต่จะให้เห็นภาพว่าร้านที่เขาซื้อจาก ส่วนใหญ่อะเอ้ยโหขอโทษตัดตัดตืดตูดออกได้ไหม
อ่าอ่าได้ได้ได้โอเค
ไอ้เหี้ย มันทำให้ร้านที่เขาเปิดบิลกับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยมันมันมันมีราคาเลนส์ที่ที่ตรงกว่า
อืม
และคุณภาพดีกว่า
ครับ
ส่วนพอตัดมาในภาพที่แบบคนที่ไปรับโกดังมาแล้วมาขายอ่ะคุณจะเห็นได้เยอะเลยสภาพไฟติดแต่ไม่มีเสียง
อืม
อ่า
ลุ้นหน่อย
มีเสียงแต่ไม่มีไฟ
<laughs>
มีทั้งเสียงมีทั้งไฟแต่หน้ากากหายอะไรเงี้ย
เออ ๆ ลุ้นเอา
เออมันก็จะมีหลายสภาพสภาพเต็มก็มีนะแต่ก็ก็จะอีกเลนราคาหนึ่งถามว่าถูกกว่าไหมมันก็ถูกกว่าแหละแต่เพราะว่าทุนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้นทุนแต่ส่วนใหญ่ของพวกมือสองจากโกดังผมผมพูดตรงๆเลยนะสภาพเนี่ยมีตั้งแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะจนถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มีหรอกสภาพแปดสิบเก้าสิบไม่มี
อืม อืม
จากที่สัมผัสมานะอันนี้จริง
ครับ ประเด็นสุดท้ายแล้วพี่
ๆครับ
อันนี้มันค่อนข้างจะแรงนิดนึง เพราะว่าผมอะมีคนรู้จักเขาโดนมากับตัวเลย แต่ผมจะขึ้นหัวข้อว่าโกดังนักเลง
อือหือ โกดังนักเลง
ครับ ขยายความนิดนึงว่าถ้ามันไม่ใช่ถิ่นที่แบบไม่มีเพื่อนแบบเราไปเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะโดนรุมกระทืบได้โดยไม่รู้ตัว
อืม
คือไม่ใช่คนมาหาเรื่องนะ แต่แบบ
อืมไม่ใช่อยู่ดีๆมากระทืบ
พอเขาเปิด ไม่ครับอ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่พอเขาเปิดร้านเนี่ย คนมันแบบแทบจะเหยียบกันตายอ่ะ เป็นเรื่องปกติเลย
อือฮึ
เคยเห็นคลิปไหม ที่แบบเปิดร้านปุ๊บแล้วแบบกรูเข้าไปเหมือนซอมบี้อ่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วคือคนที่อยู่ข้างหน้าก็คือ
อืม
ถ้าโดนเหยียบก็คือ <laughs> บาย เขาไม่ได้มาขอโทษอยู่แล้ว
Walking Dead Walking Dead
นั่นแหละพี่
เฮ้ยประเด็นนี้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้พูดเลยประเด็นนี้สุดยอดมากดีแล้วที่เอามาเป็นอันสุดท้ายเพราะพี่ก็อยากเล่ามาก
ครับ เดี๋ยวผมขอเสริมของผมอีกนิดนึง คือคนที่เขาไปเนี่ย
อ่า
เขาไม่ใช่พ่อค้านะ เหมือนแบบอยากจะไปทดลองฟีลลิ่งว่า เฮ้ย งานโกดังเป็นยังไง แต่หลังจากโดน
อืม
ส้นเท้ามาเนี่ย ก็คือไม่ไปอีกเลย <laughs> แล้วก็รู้ด้วยนะว่าคนที่กระทืบ
อืม
คนที่เหยียบซ้ำเนี่ยคือใคร เออ ส่งภาพมาให้ดูด้วย
อืม
ผมมีหลักฐานครบเลย แต่ไม่อยากจะพูด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมากระทืบกูด้วย
<laughs> อันนี้เป็นพวกรุ่นพี่เนาะที่ที่เขามีประสบการณ์แล้วเขาไปมาอย่างพี่เนี่ยพี่ไปก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่ากลูกันเข้าไปเอาวิ่งมีไหมมี
อืม
แต่แต่จะระเบียบเยอะกว่าหน่อยเพราะว่าด้วยว่ามันเป็นกฎของทางฝั่งกฎร้านที่พี่ไปอะเนาะโกดังที่พี่ไปอ่าแต่ฝั่งนู้นอ่ะอันนั้นโหดมากมันสักที่หนึ่งแล้วกันเราจะไม่พูดถึงสถานที่คือคนก็ไปออกันแบบหกโมงเย็นของวันนี้ใช่ไหมโกดังเปิดพรุ่งนี้
อืม
สิบโมงหกโมงเย็นวันนี้ไปแล้วไปไปไปแคมป์แคมป์เสร็จเข้าจับอ่าขอบัตรคิวปุ๊บต่อแถวขนาดมีบัตรคิวนะประตูเลื่อนอะประตูเหล็กอะที่มันแบบเลื่อนขึ้นอะอ่ะพอเลื่อนขึ้นปื๊ดโอ้โหวิ่งไอ้คนด้านหน้าโดนฟันศอกที่เขาเห็นเลยนะฟันศอกเข้ากลางหลังป๊ากอย่างเงี้ยเตะกันเหยียบเออแต่ลุกขึ้นมาแบบ
อืม โอ้ พระเจ้า
คือเขาก็ไม่ได้แบบสนใจว่าจะแบบแต่คือตัวเองโดน
ครับ
ก็ไม่ได้สนใจที่แบบว่ากูจะไปหาเรื่องเขาแล้วก็ทะเลาะกันตรงนั้นไม่นะ
อ๋อ
ตะกุยขึ้นมาเพื่อที่จะวิ่งไปหาของอะ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
feel นั้นเลย เออ feel นั้นเลย
อืม
แบบเฮ้ยแบบมันโหดมากอะ
ครับ
เออแต่ของที่พี่ที่พี่เจอนะก็แค่แบบแค่ชนกันเบียดกันแค่นั้นนะ
อือฮึ
มันเป็นเลนที่แบบคนคนเดินเดินตีคู่ได้อะแต่คนที่สามมือที่สามไม่สามารถเดินไปด้วยได้อะ
โอเค อา ๆ ๆ
กำลังเดินตีคู่อยู่อยู่ดีๆมีมือที่สามวิ่งมาชนอะไรเงี้ยเออไม่เจอเป็นงานอันตรายเหมือนกันแต่ถามว่ามีนักเลงประจำถิ่นไหมส่วนตัวพี่ไม่เคยเจอแต่โกดังอื่นนะมี
อือฮึ ครับ เอาดีทั้ง
แต่อันตรายครับอันตรายถ้าแบบเจอโกดังแบบเปิดอย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยคุณรอเอฟดีกว่า
อืม จริง เอาดีไม่ ไม่ ไม่น่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับ กับสถานที่แบบนี้อะเนาะ
อืม
จากที่ฟังมาเนี่ย มันดูเหมือนทำเป็นเรื่องปกติ โดยที่แบบต่อให้จะโดนทำร้ายร่างกายโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แหละ
อืมอืมอืม
แต่ก็ต้องปล่อยผ่านอะ
อืมใช่
เออ เพราะว่าเขาคงไม่มาเสียเวลาทะเลาะกับเราหรอก เขาก็คงอยากจะไปคุ้ยของอะ อืม
นี่ก็ยังบอกพี่เลยนะว่าแบบเฮ้ยพี่ถ้าเป็นผมไม่ได้นะผมต้องแบบดึงตัวมาคุยนะนอกรอบก็ได้ว่าแบบ
อ้อ
เฮ้ยแบบเนี้ยมันมันไม่ได้อะเราแบบเลือดเลือดออกอะ
ครับ
เลือดเลือดออกอะมันก็ต้องแบบเฮ้ยค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้ต้องมาเคลียร์กันก่อนไหมหรืออะไรเงี้ยแบบ
เออ ต้อง เออ
ต่อให้คุณตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามอ่ะ
อือฮึ
เออแต่เขาไม่สนใจจริงๆนะเข้าไปบางคนในแขนหักมาเลย
อืม ครับ
เออไปโรงพยาบาลมันคุ้มไหมล่ะกับกับของราราคาเท่านี้กับต้องที่มาซ่อมแขนตัวเองอ่ะ
อืม เออ ไม่ ไม่ ไม่คุ้มเลยสักนิดอะ
เออไม่คุ้มเลย
เออ รอเอฟนะครับ
เออรอเอฟ
อืม พวกสายแท้งอะ ตัวใหญ่ๆบึกๆอะ
เออ
ให้เขาไปวอกันเอาเอง
รอเล่นบาร์บี้อยู่บ้านครับผม
<laughs>
<laughs>
เอาแบบเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ <chuckles>
แหมบาร์บี้เราก็ไม่ใช่เล่น
อืม นี่มันเปลี่ยนชุดได้จริงๆ
เออมันใช่ไงมันเราเราซื้อของแท้เออ
<chuckles> เออ ของ ของแท้เลย
อืมเรา
<chuckles> ทำไมยิ่งพูดยิ่งดูแย่วะพี่
<laughs> มา
<chuckles> โอเค
<chuckles>
งานโกดังพังทุกวงการ พังทั้งร่างกายเลยทีเดียวนะ
อืม
วันนี้ขอบคุณพี่กี่มากครับ ที่มาร่วม enjoy กันนะฮะ
ครับผม
โห
โอ้โหมันมากเจ็ด
สนุกมากเลย ครับพี่
เดี๋ยวคอนเทนต์อื่นว่ากันอีกเดี๋ยวกลับมาแน่นอน
ได้เลยครับผม วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติอย่างที่พี่กี่พูดนะครับ แล้วก็
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พี่กี่อยากจะฝากผลงานอะไร
แย่
เชิญเลยครับพี่
ครับผมก็คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะแล้วก็ไปโผล่ช่องอื่นก็บ่อย <laughs> อ่ะเพกีสตูดิโอยังอยู่นะจ๊ะก็สามารถเข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็ดูอ่าไลฟ์สดก็ได้ช่วงนี้จะไลฟ์สดเริ่มจะกลับมาไลฟ์สดแล้วแล้วก็อาจจะมีคลิปเป็นคอนเทนต์รีวิวก็อาจจะมีบ้างนะครับ
ดี อือฮึ
ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ครับเพกีสตูดิโอจ้า
โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก
อ่า
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ